สวัสดีค่ะเมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะเมื่อนี้บุกเมืองจันทบุรีนะคะ ผญบ.ฟินแลนด์เพิ่นมา ถ่ายรายการกรมปกครองนะคะเอาว่าที่ตื่นอยู่เอาตอนนี้คือหลับบัด
รับ
<laughs> ไหวไหมคะไหวไหมคะ
กินยาแก้แพ้แล้วสิรับด้วยบัดนี้
พยาบาลเพิ่งกินยาแก้แพ้กินข้าวกินยาไปแล้วค่ะก็เลยมีอาการง่วงๆสักหน่อยนะคะ
ไปจอดเซเว่นซื้อวิสซี่จะได้สูง
ซื้อวีซีโอเคจ้าไปจอดเซเว่นด้วยนะจ๊ะน้องโจเป็นไงคะ
ซึมลือซึมลือครับ
ซึมลือซึมลือ <laughs> ไหวไหมคือยังว่าอาการบ่ดีปานใด
ไหว
บ่ได้บ่ดี
โจ
หืม
แบบว่าบ่แม่นพยาบาลถามว่าผู้ใดเป็นบ่ไหวก็เลยบอกว่าโจโจเป็นอิหยังก่อเกี่ยวกับท้องกับไส้
อ๋อท้องอืดกินหมูกระทะของพี่
ท้องอืดกินหมูกระทะค่ะ ท้องอืดนะคะนุชซี่เคยเป็น <laughs> อาการนี้
ท้องผมนอนไปเหมือนกันเลย
อาการนี้เคยเป็นนะคะเพราะว่ามันบ่ย่อยเนาะ อาการมันไม่ย่อยเท่าไหร่นะคะก็หาซื้อยากันกินนะจ๊ะหาซื้อยากินนะจ๊ะ ตอนนี้เขากำลังเดินทางไป ถ่ายรายการนะคะผู้ใหญ่บ้านไปถ่ายรายการนะคะเมื่อนี้บุกเมืองจันทบุรีนะคะเพิ่นสิพาไปหลายหม่องเลยค่ะอันนี้เราติดตามนายอำเภอขลุงนะคะจังหวัดจันทบุรีนะคะ เพิ่นสิพาไปหลายหม่องเลยเด้พี่น้องแบบว่าหม่องท่องเที่ยวแบบเป็นท้ายรายการเนาะก็จะเป็น หม่อง signature ของ จังหวัดนะคะเป็นของจังหวัดของอำเภอนะคะก็จะมีแบบเรียกว่า น้ำตกพลิ้วจังสีเนาะเป็นหม่องหมู่บ้านที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างประมาณนี้แหละค่ะเพิ่นสิพาไปมื้อนี้เฮาก็ติดตามกันเลยนะจ๊ะตอนนี้กำลังเดินทางไปแล้วจ้าตอนประมาณเกือบ9 โมงแล้วเนาะ โอเคค่ะเดินทางกันเลย ค่ะตอนนี้เราฮอด location หม่องถ่ายแล้วนะคะ เป็นวัดนะคะวัดในใจกลางเมืองนะคะของ อำเภอขลุงนะคะ อันวัดเพิ่นก็งามอยู่พี่น้องแบบไง แต่ว่าตอนนี้ฝนตก
ไม่เดี๋ยวไม่
<laughs> มาฮอดแล้วเพิ่นได้ถ่ายซีนหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะคะแบบชุ่มฉ่ำแบบเย็นฉ่ำ
ครับ
ก็เลยได้พักฝนตก
อ่า
ก็เลยได้พักนะคะเพิ่นบ่ได้ถ่ายต่อเนาะ
ยกเสาเสียบอ่ะ
แต่ตอนนี้ ฝนตกแล้วก็สิไปเซเว่นได้บัด
ไม่ต้องล่ามเสาเสียบ
เฮ้ยเกี่ยวหยังกันกับเซเว่นแม่นบ่ฝนตก
อย่าห้ามมาข้างหน้ากลางเดินมาตรงไหนกลางห้อง
<laughs> ก็คือว่าตอนหิวข้าวค่ะเพราะมื้อเช้านี้เฮากินข้าวแต่เช้าแรง
เออเออ
กินข้าวแต่เช้าบัดนี้คือฮอดเวลาตอนนี้ก็ประมาณ
เสียกลางกลางหลอดไฟกลางห้อง
เที่ยงแล้วนะคะจะเที่ยงแล้ว
อืม
ก็ สิพากันไปเซเว่นกินข้าวเซเว่นกันว่าสิกินมาม่าครับกินไส้กรอกจั่งซี้นะคะ ตอนนี้กำลังสิไป ถามบิ๊กว่าเพิ่นสิเอาหยังบ่อหยังจังซี่แม่พี่น้องก็สิไป3คนนี่ล่ะมีตามีโจไปเซเว่นบิ๊กเพิ่นก็คุยกันกับผู้ใหญ่อยู่นะคะคือสิบ่ได้ไปนำเฮานะคะโอเคนะคะเดี๋ยวไปเซเว่นกันเลยจ้า ตอนนี้เฮาฮอดเซเว่นแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปกันเลยจ้า ค่ะตอนนี้ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้นู่นได้มาม่าครับแล้วก็ ข้าวไรเบอรี่นะคะแล้วก็ ชีวิตนะคะ ชีวิตนี่ให้พยาบาลฟินแลนด์เนาะ แล้วก็ใส่กรอกชีสใบนะคะที่นูไดเนาะ อันนี้น่ากินเที่ยงนะพี่น้อง น่ากินเที่ยง ขออนุญาตวิ่งผ่าฝนนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เขาแล้วเรียบร้อย ก็กลับมาครับ ผญบอยู่ วัดนะคะเพื่อจะไปถ่ายที่ location ใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ พยาบาล เป็นยังไงวันนี้อยากนอนอยู่บ่
ง่วงมาก
เพิ่นกินยา <laughs> เพิ่นกินยาแล้วเพิ่นอยากนอนพี่น้อง
ง่วงมากวันนี้ง่วงมากแต่ก็หล่อเหมือนเดิมเนาะใส่หน้าแต่ง
จ้า
ผมก็ไม่ได้เซ็ตวันนี้
มาพร้อมฝน
มาพร้อมฝนและพร้อมไข้พร้อมหวัด ล่าสุดติดบูแล้ว
ล่าสุดจะ นุดกะสุขภาพร่างกายอีกคือเก่าคือจั่งสิไข้นี่แต่ก็บ่ทันไข้ดอกพี่น้อง
เอ้าอันนี้อย่าง
ไข้ขึ้นซื่อๆเจ็บคอมาแล้วนะคะ
เป็นเทศบาลเนี่ยก่อนใช่ไหม
ค่ะตอนเฮาก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ <laughs> ต้องไปถ่ายรายการให้มันเสร็จนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็ สู้ๆค่ะ <laughs> เทิงง่วงเทิงทายนะคะตอนนี้เรากำลังไปที่
อืม
location ที่ใหม่นะคะ มาพร้อมฝนนะคะฝนก็ตกไปตามทางไปตามเด้อตอนนี้แม่ ว่าไทยสิตกปองจักหน่อยพี่น้องแบบว่าบ่น้อยล่ะตกปองแบบหลายพร้อมละ ค่ะโอเคเดินทางไปต่อกันเลยจ้า ตอนนี้เข้ามาหอดโล่ใหม่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ฝายน้ำล้นนะคะ
ฝ่าย น้ำลุกคลองเวท
คลองเวทฝายน้ำล้นคลองเวทนะคะ เดี๋ยวจะพายาง อุ้ยเสียงน้ำ ว้าว
เขามาของสารน้ำกันบอก
ตอนท้ายมันกำลังเตรียมตัวนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งเปลี่ยนชุดแล้ว
ร้านสวยนะ
แมน เขาเอิ้นหมอกบ่ฮะเขาเอิ้นหยังนี่
เมฆ
เมฆหมอกปกคลุมนะคะ
เมฆฝน
ชุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
เอาเรื่องเข็มขัดหักฟัดตัด ไปจะสูงขึ้นหลวม
โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นโลต่อมานะคะ location ต่อมานะคะ
จะให้เริ่มเดินจากตรงไหน
ค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไทย รายการอยู่ที่จันทบุรีนะคะ ที่อำเภอขลุงนะคะก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่เมื่อวานนุชลืมปิดคลิป <laughs> นุชก็เลยขอเนี่ยมาปิดคลิปของวันถัดมานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ระยองนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นถ่ายรายการแล้ว ก็มีพี่แฟนคลับคนหนึงเพิ่นทักมาหานุช พี่สุรวรรณนะคะนุชก็บ่ได้ถามชื่อเล่นเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นเคยติดต่อนุชมาอยู่เคย ให้นุชซื้อเค้กอันฝากซื้อเค้กวันเกิดให้แม่ยุ้ยเนาะค่ะ พอดีไปจันทบุรีเพิ่นก็เลยทักหานุชว่า จะมีแนวมาฝากซื้อขนมซื้อของฝากมาฝากว่าซั่นฝากให้ บอส ให้พี่แพรวนะคะ แล้วก็น้องนาริตะให้แม่ยุ้ยน้ำค่ะ แล้วก็ให้นุชให้บิ๊กนะคะ มันก็เลยได้ไปพ้อเพิ่นอยู่ปตทขลุงนะคะ ตอนเลิกกองแล้วเนาะ อันนี้จะขอบคุณเพิ่นมากๆนะคะ ขอบคุณพี่สุรวรรณด้วยนะคะสำหรับของฝากนะคะ ที่ฝากให้ทีมงานเรานะคะถือแบบว่าดีใจแห้งค่ะ ที่ ไปไซกันยังมีคนหูจักยังมีคนติดตาม ยังมีคนหาคนแพงนะคะ ของทีมงานเฮาเนาะ ก็ขอบคุณพี่สุรวรรณมากๆนะคะ ดีใจหลายค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้จะพ่อเพิ่นอยู่ประมาณ ดนเติบค่ะก็กินกาแฟกินหยังกันเนาะอยู่อเมซอนเมื่อวานนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆนะคะ พี่สุรวรรณนะคะนุชจะไม่ได้ถามชื่อเล่นเนาะเมื่อวานเนาะ <laughs> ก็หูได้ชื่อจริงเพิ่นเนาะค่ะหูจากเฟซบุ๊กเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทางทีมงานเฮาทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ หลังจากที่พ่อเอ่ยเพิ่นเนาะเมื่อวานกะพากันตีกลับมาจากจันทบุรีมาระยองเลยนะคะก็มาฮอดระยอง มาฮอดระยองประมาณจักทุ่มคุณตาล น้องตาลขับรถเมื่อวานนะคะ2 ชั่วโมงจากจันทบุรีมานะคะ
มาฮอด
ประมาณ
สองสามทุ่ม
2 ชั่วโมงสองห้องมา2 ชั่วโมงเนาะ
แม่นครับ2 ทุ่ม
ฮอดประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนี่แหละค่ะหรือ3
2 ทุ่มกว่า
ทุ่มนุชก็บ่ได้จำเวลาเนาะ <laughs> เดี๋ยวพอดีมาหอดจะพากันแวะกินข้าวแล้วก็เข้าที่พักนะคะ ปั่นพี่น้องที่พักกับไฟดับบัดนี้โรงแรมไฟดับ โอ้ยก็เลยมาพากันนี่โตนกันแนมตากันมองๆอยู่บัดนี้ ก็ดับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ทางโรงแรมเพิ่งจะ จัดการให้นะคะ ในการแล่นไฟแล่นอย่างเนาะก็โอเคนะคะ กะสาวว่ามื้อนี้จะเพิ่นก็มาถ่ายคลิปปกติค่ะมื้อนี้นุชก็ถ่ายคลิปไปแล้วล่ะ แต่คงจะอัพเป็นมืออื่นนะคะ จะอัพเป็นวันที่ 17 นะคะ แต่คลิปนี้นุช ขออนุญาตมาปิดคลิปเป็นวันที่ 16 นะคะ โอเคนะคะงงบ่พี่น้องนุชจะงงคือกันเนาะ โอเคค่ะ จังไหนนุชจะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะที่มอบให้ทีมงานเฮาเนาะ ก็ใกล้จะกลับยโสธรแล้วนะคะ ก็เหลืออีกประมาณ 2 วันนะคะ ก็จะได้กลับยโสธร ก็ดีใจได้พี่น้องคิดฮอดบ้านแล้วคิดฮอด ทีมงานคิดฮอดคนอยู่บ้านแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะคลิปนี้ก็นุชขออนุญาตปิดที่ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้านุชสิหาคอนเทนต์ใหม่มาให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็โอเคขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ